ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงเช้าเป็นบทความของคุณเปลวสีเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 มานำเสนอครับ เพื่อไทยตายต่อ จะโค่นหรือจะฆ่านายกให้ตกเก้าอี้ก็รีบทำซะนะ เพื่อไทยฝ่ายค้านนั่นน่ะ เพราะปฏิบัติการวิสามัญฆาตกรรมทางการเมือง มันเหลือเวลาให้ลงมือแค่เดือนสิงหาจนถึง 18 กันยาเท่านั้น สภาก็จะปิดสมัยประชุมแล้ว เห็นโชว์บัญชีแค้นกันมาเป็นปีว่า 24 สิงหา 65 ที่จะถึงนี้ พลเอกประยุทธ์ต้องลงจากเก้าอี้นายก เป็นต่อไม่ได้แล้ว เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา 158 วรรค 4 บอกว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ดังนั้นเมื่อเป็นมาแล้ว 8 ปี นับแต่ครั้งเป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญปี 57 โน่น รวมกับนายกในรัฐธรรมนูญนี่อีก 4 ปี มันก็ 8 ปีแล้วนี่ ฉะนั้น ลง ลง มึงต้องลง พวกกูจะได้ขึ้นบ้าง อดโซจะตายห่าอยู่แล้ว เมื่อไม่ยอมลงก็จะฉุดกระชากให้ลง พวกกูจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความมาตรา 158 วรรค 4 กัน วันสองวันนี้แหละ ผมฟังแล้วก็ขำกลิ้ง ยิ่งกว่าคลิปลิงกับหมา นายกนั้นถึงไม่ใช่นักกฎหมาย แต่ก็ใช่จะอ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เป็น ผมส่งแนวที่ 5 คอยสอดแนมตลอด เขารายงานมาว่าไม่เห็นนายกวิตกทุกข์ร้อนอะไรเลย แถมวันหยุดอยู่บ้าน นุ่งผ้าขาวม้านอนไขว่ห้างผิวปากตามเพลงเดอะยังวันของคลิปริชาร์ดดูสบายอกสบายใจซะด้วยซ้ำ ความจริงก็ต้องเห็นใจพรรคเพื่อไทยในกรงครอบครัวใหญ่เขานะ เคยเป็นแต่รัฐบาล เมื่อต้องเป็นฝ่ายค้านก็ไม่นึกว่าจะต้องจำใจเป็นนานถึงขนาดนี้ ที่โชงชางกระถางน้ำข้าวแตกดีใจกับกลิ่นปลาร้าแลนสไลด์ทาจมูกเมื่อ 2-3 เดือนก่อน ทำไปทำมาถึงตอนนี้ที่ว่าแลนสไลด์จะกลายเป็นนายใหญ่ตดให้หมาดมไปแล้ว เห็นไล่ล้มไล่งับนายกประยุทธ์มาตั้งแต่ปีแรก จนจะครบ 8 ปีพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลครบเทอมในเดือนมีนา 66 อยู่รอมร่อ แล้วเป็นไงล่ะ นายกโง่จะพาพวกเราไปตายกันหมด นายกไม่มีผลงานทำประเทศล่มจม ที่ตะโกนกันเปล่าๆนั่นนะกลายเป็นว่าที่โง่กลายเป็นพวกดีแต่เห่าซะนั้น และที่ล่มจมไม่ใช่ประเทศ ทำท่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ของใครก็ไม่รู้ที่มีแต่ถุงน้ำเลวถ้าทนไหวทางพรรคก็จะอยู่ในสภาพผีอดโซเครื่องเส้นต่อไปอีก4 ปี ไหวมะไหวถ้าไม่ไหวก็ถีบหัวนายใหญ่เพ่นเอาตัวรอดก่อนเถอะ สิงหานี้นอกจากตีความนายก8 ปีแล้วมีอะไรอีกล่ะที่จะเป็นวิบากรัฐบาล ก็เห็นมีเรื่องพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 วาระ 2 และ 3 ช่วงปลายสิงหาเท่านั้น เป็นโอกาสสุดท้าย ฆ่ารัฐบาลได้ก็รีบฆ่าซะ ถ้าฆ่าไม่ได้ก็เตรียมตัวตายเองในสนามเลือกตั้งใหญ่ช่วงเมษาถึงพฤษภา 66 ก็แล้วกัน นี่ไม่ได้ขู่นะ ผีน้องสาวที่เลียบด่วนบอกผม ว่ากันซื่อๆตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่แบบตะแบงซื่อพรรคเพื่อไทยมีมือกฎหมายตั้งแต่อดีตบิ๊กศาลบิ๊กอัยการและบิ๊กอธิการมหาลัย ยังไม่รวมอดีตบิ๊กทนายถุงขนม อ่านกฎหมายแตกแหกกฎหมายดูรู้กฎหมายทะลุกันทั้งนั้น แล้วจะหยิบประเด็นนายก8 ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 ไปตีความเพื่ออะไร เพื่อให้ย้อนกลับมาฉีกหน้าตีกระบาลตัวเองงั้นหรือ ไอ้4 ปีแรกจากการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ 22 พฤษภา 57 นั่นนะ พลเอกประยุทธ์เขาเป็นองค์รัฐาธิปัตย์มีอำนาจเหนือ3องค์กรแกนนำทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการด้วยซ้ำ พูดชัดๆการเป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์เท่ากับพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนอกสมรส ประเทศมีกฎหมายสมรสภายหลัง คือเมื่อปี 2560 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันนี้นั่นเอง และพลเอกประยุทธ์เข้าพิธีมงคลสมรสตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 ตอนเดือนมีนาคม 62 คือสมัครเป็นนายกในบัญชีเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐ แต่งงานแล้วยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย จนวันที่ 9 มิถุนายน 2562 นั่นแหละ พลเอกประยุทธ์จึงเป็นนายกในสมรสถูกต้องตามกฎหมายภายใต้การรับรองของสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่โหวตให้เป็นนายกโดยเสียงชนะขาด ทิ้งคู่แข่งคือนายธนาธรชนิดไม่เห็นฝุ่น 11 มิถุนายน 2562 นายสรศักดิ์เพียรเวช เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้อัญเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมายังตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ก่อนอ่านพระบรมราชโองการความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ได้ลงมติเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2562 เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีทั้งหมดอยู่ทั้งสองสภา จึงแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็นี่ไง ชัดโต้งๆว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญมาตรา 158 โดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของสมาชิกที่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งสองสภา พลเอกประยุทธ์เป็นนายกภายใต้ระบบรัฐสภารับรองถูกต้องครบถ้วน เป็นเทอมแรกของนายก 8 ปีตามมาตรา 158 ตอนนี้เอง ไม่ใช่ซื่อตาใส ย้อนไปเอาอายุนายกนอกสมรสมานับรวมกับอายุนายกในกฎหมาย แล้วโมเมว่า 8 ปีแล้วต้องออกไป กฎหมายนะมีที่ไหนในโลกที่จะยกเฉพาะวรรคเฉพาะตอนเฉพาะคำ ที่เห็นว่าตนจะได้ประโยชน์มาอ้างใช้ มาตรา 158 มีตั้ง 4 วรรคดันยกวรรค 4 ที่เห็นว่าตนจะได้ประโยชน์มาอ้างวรรคเดียว กิ้วกิ้วหน้าไม่อาย จะยกมาให้ดูทั้งมาตรานะ มาตรา 158 พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คนประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักรับผิดชอบร่วมกัน นายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง ก็ดันทะลึ่งดูแต่วรรค 4 วรรคเดียว อีกตั้ง 3 วรรคอันเป็นองค์ประกอบของวรรค 4 ถึงที่มาของนายกตามนัยยะรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้ด้วยล่ะ แล้วไล่ดูแต่ละวรรคสิ การเป็นนายกรัฐาธิปัตย์ของพลเอกประยุทธ์นับเป็นนายกตามมาตรา 158 ได้ไหม ก็ไม่ได้และไม่ใช่ เพราะใน 4 ปีแรกของพลเอกประยุทธ์ขาดคุณสมบัติการเป็นนายก เพราะไม่ได้มาจากบุคคล ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 ก็นั่นคือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันในปี 2562 นี่เอง สรุป ประยุทธ์ไปต่ออีก 4 ปี เพื่อไทยตายต่ออีก 4 ปี ฟันธง เปลวสีเงิน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ